เป็น สัตบุรุษ
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ จงประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า แก่ข้าพเจ้า แก่ผู้อื่นโปรดให้ข้าพเจ้าไม่ตกในผจญแต่โปรดช่วยข้าพเจ้าจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน วันทามารีอาเปี่ยมด้วยหฤทัยศรัทธาพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้มีบุญกว่าใดๆและพระเยซูโอรสของ มีบุญนักหนาสันตามารีอามารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราคนบาปบัดนี้ยามที่จะตายอาเมน วันทามารีอาเปี่ยมด้วยหฤทัยศรัทธาพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้มีบุญกว่าใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงบุญ ข้าแต่ พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสถิตในสวรรค์พระนามพระองค์โปรดเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรด
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
อาเมน วันทามารีอาเปี่ยมด้วยหรรษทานพระเจ้า มารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน วันทามารีอา ด้วยหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้มีบุญกว่าใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงบุญนักหนาสันตามารีอา มารดาพระเจ้า วันทามารีอาเปี่ยมด้วยหรรษทาน รักมารี ไม่มีผู้ใด เทียบไทย ข้อหนังสือที่สองพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์บุญนักหนาสันตามารีอามารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน วันทามารีอาเปี่ยมด้วยหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้มีบุญกว่าใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงบุญนักหนาสันตามารีอามารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนโปรดเจ้าไทย ที่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา บรรดาญาติมิตร ที่จิตใจแข็งขอแม่ดัดแปร ขอแม่ดัดแปรได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา เมื่อคนผู้ใด ไร้อานิสงส์ขอแม่โปรดส่ง ขอแม่โปรดส่ง โปรดส่งประทานเป็นทุน ขอ